หมดแล้วครับตาอ้วนผักสด วันนี้หมดไว มาตั้งแต่ตี 3นี่8 โมง 8 โมงครึ่งหมดแล้ว นี่จะให้ดูของดี นี่ เลขที่ออก 94
รวยใหญ่แล้ว
ตาอ้วนได้แสนกว่าบาท ผักเผือกไม่เอาเลย ไม่ขายอะไรทั้งนั้นเนี่ยหายไปเป็นอาทิตย์เนี่ยเพิ่งมา ได้หลายเนาะ ไหนพอแล้วตังค์วะนี่ วันนี้หมดไวครับ วันนี้เอามะเขือ มะเขือยาว มะเขือสั้น ถั่วฝักยาว มะละกอ หัวไชเท้า นี่ หัวไชเท้า ฮะ ไหนแบ่งปัน นี่ไว้โจนไก่
มีหวยใช้ตีนด้วยเหรอวันนี้
อ้าว <laughs> นี่
มาเก็บดอกนั่นน่ะนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ยังมาได้น้อย
เก้า
เก้า ของแพงครับวันนี้ วันนี้ผักแพงครับ แพงทุกอย่าง มะคงมะเขือขึ้นหมด ถั่วฝักยาว
อย่ามาประจานลุงอ้วน
ต้นหอมก็ขึ้น ต้นหอมนี่แพง
มีคนขายอย่างเดียวที่ไม่ขึ้น
มีคนขายอย่างเดียวนะ
เป็นเบาหวานตาย
อ้าว
คนขายราคาเดิมครับ
คนขายยังไม่ขึ้นครับ
ราคาเดิม นี่วันนี้ลงทุน 5,000 ได้สี่ ก็โอเคแล้ว หมดไว 8 โมง มาตั้งแต่ตี 3 นี่ได้ 94 ไปเยอะ นี่ 94 เลขที่ออก นี่ ถูกหวยหลายก็แบ่งหื้อแม่เฒ่าพ่อง ฮะ
แม่เฒ่าจะแบ่งตี้หื้อละ
ได้หลายก็ 94
อ๋อ แม่เฒ่าจะแบ่งตี้หื้อละ
<laughs> จะแบ่งตี้หื้อละ
ยิ่งก็ถูกหวยกัน
ได้กี่ไร่ สองงาน
3 ไร่ป๋าย
3 ไร่ป๋าย เดี๋ยวตังค์ด่วนมาเวนคืนเนาะ
เวนคืนไปแล้ว
เวนคืนไปแล้ว ได้ตังค์ละ
เรียบร้อย ที่เหลือ 3 ไร่ป๋าย
ถูกหวยครับ 94 ตาอ้วนฟันเละเทะ วันนี้หมดแล้ว ผลประกอบการได้สี่ ผักแพง แพงทุกอย่าง คนขายราคาเดิม
ที่รักจ๋า ว่าไงที่รัก
หมดแล้วครับ ตาอ้วนผักสด
จอดรถไว้นี่เดี๋ยวก่อน กูจะขโมยกระเป๋าเดี๋ยวก่อน